สเตอร์ฟ้าบ่ค่ะ
อุ๋งอิ๋งมาเช็คซาวด์แล้วครับ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กำน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำเก็บบุตรหมอ สามยังนำเสียงใจ ที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บขาดเก็บมี พอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จอบอยู่หลังห้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ให้ดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้แค่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเขียนพรสอนลำเพิ่นว่าลำเรื่องนี้ เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มา จอบอยู่หลัง ห้า เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง เพิ่นดีใจ พร้อมยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งกระดังทวงลังกา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำคือมี เอฟซี นำเขา กราบลงตักลูกสาวให้ช่วยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลำหาน ไม่หยังอีพ่น ออกพรรษาน้ำตาลงค่ะอาจารย์ ขับ ขับติง อ่า
ช่วงนี้เป็นช่วงเก๊กซาวอยู่นะครับ ขอบคุณไปยังทีมงานผู้จัดด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังเฮียหมูนะครับ หมูเจริญอินเตอร์กรุ๊ปนะครับ ขอบคุณไปยังทีมงานของโอมโอมาออแกไนเซอร์นะครับ วันนี้
ยังก็พอว่าไม่เบิ่งจ้ะ
เอ่ออย่างก่อน โอมอุมาออแกไนเซอร์โอ้โห เออวันนี้ขอบคุณเฮียหมูด้วยนะครับทีมงานผู้จัดนะครับ
อ่าทีมงานเฮียหมู
เออ ใช่
ครับผม
วันนี้มาประสานแต่แต่เสาๆ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจและถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มีโอกาสมาเยือน
สุพรรณสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีถิ่นลูกทุ่งวันนี้ขออนุญาต
ครับ ถิ่นลูกทุ่งเลย
เอาลูกสาวลา ว่าวไทยบอกให้ของใจ
หยุด
<laughs> วันนี้จะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ช่วงหนึ่งวันหนึ่งเพลง
ใช่
เดี๋ยวจะให้อุ๋งอิงจัดให้สักเพลงหนึ่ง
วันวันนี้เรามาถิ่น
นี่หอยรถไฟไปเทื่อนี้
อ้าวปัดโทษวันเขาคือบ่มีรถไฟ
โอ้ยเนาะ
เฮ้
โอ้ยแบ่งให้แดง
ฮะ ยังก่อนค่ะ
บ้านเฮาบ่ บ้านเฮาบ่มีรถไฟเห็นรถไฟดีใจหลาย
เอา ไม่อย่างนี้
อะไรหาอะไร ฮะ
ยังบอกติดแล้วบอก
โอ้
โอ้ดีใจ
โอ้
โอ้ บอกบอกว่าติดใครหน้าใครตาเนี่ย
บอกเพิ่นติด
เออ น่า <laughs> สมสมสม
น้ำว่าอาบน้ำว่าสมที่อยู่ได้
ป้าจานจานแบ่งบอกแม่คนอันนี้ลองให้
อ่ะไปเฮ้าออกพรรษาออกพรรษา
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้ห้ำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสังลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพ่อเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสังลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพ่อปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นหอ ไง นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพ่ออายคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อมาใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอายพาไปนั่งหน้าหานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอายทางเฟซทางไลน์พอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาฝากใจหอดมือประมาณเยี่ยมหาหรือว่าอายนั้นเป็นอีหยัง น้องตั้งตารอนั้นท้อง ออกพรรษาเป็นอย่างอ้ายจังบ่มาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบังได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกก็ยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอแจ๊น้ำตาหน้าแสงมึงไปติดเฟซเสียใจเมื่อออกพรรษา พอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอนะท้องมือออกพรรษาเป็นอย่างอ้ายจังบ่มาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคและน้ำตาน้องบังได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกก็ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอแจ๊น้ำตาหน้าแสงมึงไปติดแฟนเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง